คลิปนี้จะพามาดูงานเลี่ยมกรอบพระนะครับ เป็นงาน เลี่ยมรูปนะครับ เป็นรูปถ่ายนะครับ ผมก็ ขออนุญาตเจ้าของพระนะครับ ผมก็ รูปถ่ายประมาณนี้นะครับเลี่ยมเข้าไปนะครับเลี่ยมกันน้ำเข้าไปแล้วก็ทำการใส่กรอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกรอบแบบธรรมดาแกะลายธรรมดานะครับ ไม่ได้ยกซุ้มนะครับ ผม เดี๋ยวกล้องซูมกล้องโฟกัสนิดนึงนะครับ ผม นี่นะครับ ก็เป็นงานกรอบแกะลายธรรมดานะครับ ผม แต่ว่าเป็นงานขึ้นมือนะครับ การแกะการอะไรมันไม่เหมือนงานปั๊มนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แสงสว่างมันสะท้อนไฟนิดนึงนะครับผม ก็ใบนี้นะครับเรียมแบบพอดีพอดีนะครับ เอาให้มัน ใช้งานเองนะครับ แข็งแรงนะครับ ผมไม่ต้องไปประหยัด น้ำหนักทองนะครับ ผมเพื่อความแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวชั่งให้ดูนะครับ ก็ อยู่เรทสลึงนึงนะครับนี่ 3.68 นะครับน้ำหนักดิบๆนะครับรวมซี่ก็น่าจะมีอยู่เกือบๆ4 กรัมนะครับ ผม ก็เรทสลึงหนึ่งกำลังดีนะครับ ผม เดี๋ยวเราจะ ทำการ ใส่ พระเข้าไปแล้วทำการพับหลังเดี๋ยวเรามาดูกันทีละจุดอีกทีนึงนะครับผม เรียบร้อยนะครับสำหรับกรอบรูป ใบนี้นะครับ ผมใส่ กรอบเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการพับแผ่นหลัง เข้าไปก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ผม ตอนนี้ก็จะเป็น ลายเกลียวนะครับ แกะลายแข้งสิงรอบเลยนะครับ ผมก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ผมก็ สำหรับงานกรอบรูปนะครับ ผมก็อันนี้ก็ทำให้ชิดๆหน่อยนะครับ ซึ่ง ก็อันตรายอยู่เหมือนกันนะครับ รูปนะครับ ถ้าเป็นรูปเก่าๆบางอย่างมันก็แพ้ไอ้น้ำยาเชื่อมพลาสติกนะครับ ก็ต้องลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับ เวลาทำพลาสติกกันน้ำนะครับ ผม ไม่เหมือนกับกรอบพลาสติกธรรมดานะครับ เราสามารถเปิดกรอบตรงนี้ให้ห่างรูปได้นะครับ ป้องกันน้ำยาลงไปนะครับ แต่นี้ถ้าเป็นกรอบทองกรอบเงินนะครับ ถ้าเราเปิดขอบให้ห่างรูปนะครับ มันจะมีพื้นที่ว่างตรงนี้เยอะนะครับ มันจะไม่สวยนะครับ ผม เวลาใส่กรอบทองกรอบเงินเข้าไปเนี่ยมันจะมีพื้นที่ว่างตรงขอบๆนะครับ มันไม่สวยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำให้มันชิดๆก็ จะสวยนะครับ ผมแต่ก็เสี่ยงอยู่นะครับ เสี่ยงน้ำยา กลัวมันจะล้นลงไปโดนรูปนะครับ ผมก็ทำไปลุ้นไปนะครับสำหรับใบนี้นะครับ ผม นะครับ ก็ ออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ ผม ก็ ไม่ได้มีอะไรหวือหวานะครับ อันนี้ก็เป็นกรอบแกะลายธรรมดานะครับ ลองข้าวหลามตัดให้หน่อยนึงเพื่อความ มีระดับนะครับ ผมแล้วก็ หู3ชั้นนะครับ ผมใส่ห่วงให้หนาๆหน่อย ก็จะ ออกมาประมาณนี้นะครับ ผม ก็ใครมีรูปถ่ายอะไรก็อยากจะไปใส่กรอบใส่อะไรก็ลองติดต่อสอบถามร้านใกล้บ้านได้เลยนะครับ ผมก็ ร้านทำมีอยู่ทั่วประเทศนะครับ ผมก็แต่ละที่ก็อาจจะสวยงามแตกต่างกันไปนะครับ ผมก็อันนี้เรามาแบ่งปันรูปแบบแนวทางกันนะครับ ผมสำหรับใครมีอยู่ก็อาจจะ นึกไม่ออกว่าทำกรอบมาจะออกมาเป็นลักษณะไหนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม